สวัสดีพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ บัดนี้มื้อนี้ข่อยเฮ็ดอันขนมดอกจอก มา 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 มากินนำกัน <laughs> แต่แซ่บบ่ บ่สวยแต่แซ่บพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยสวยมื้อนี้ เพราะว่าหยัง แต่โดนแล้วบ่เฮ็ด แป้งอะ ใส่กะทิหลายโพด แต่แซ่บแซ่บ เฮ็ดแล้วแล้ว สิเอาไปฝากเพื่อนพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน กินนำกัน แซ่บนำกัน แม่นบ่พี่น้อง ยางวงน้อยข่อย ข่อยเก็บไว้ เวลาซื้อของมา ข่อยเก็บไว้ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเด้อ ดีใจหลาย ตามไผช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่ กรอบๆ เด้อพี่น้อง มาเด้อ เดี๋ยวเอาไปฝากหมู่ หมู่มัก หมู่มักกิน เจ๊เสียหลายก็มักกิน เอาไปฝากหมู่ หมู่กินแล้วกินบ่หยุดพี่น้อง ขนมดอกจอก ใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ วิธีเฮ็ด เข้าไปเบิ่งในยูทูบเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะข่อยทั้งเฮ็ดทั้งเบิ่งไลฟ์สดพร้อม <laughs> ทั้งเฮ็ด เฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้อง ว่าแต่มีพิณ เอาอะไรจักอันฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบ่ โอ้ย 10 แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 แล้ว ถุงใหญ่แท้ 11 12 เอา 12 อันเนาะพี่น้องเนาะ เอา 12 อัน ถุงนี่ถุง 6 ลิตร นี่พี่น้องมาเด้อ บ่ให้ซื้อดอก ให้ฟรี ว่าแต่ผู้ใดมากิน <laughs> เฮ็ดแป๊บเดียว คน ถ้าเฮาหมั่นเฮ็ดก็บ่ยากดอก นี่ได้แล้ว ได้แล้ว มาเด้อ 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 สุผู้สุคน ยังกรอบเลย ข่อยสูตรของข่อย ข่อยใส่แป้งสามชนิดพี่น้อง แป้งสาลี แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเจ้า แป้งสามชนิด แล้วก็มีกะทิ กะทิ น้ำปูนใส เอามาจากบ้านเรา น้ำปูนใส แล้วก็น้ำตาล ไข่สองหน่วย มีไข่พร้อมเนาะ แล้วก็น้ำตาลวานิลาให้มันหอมพี่น้อง แค่นี้แหละ เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย แล้วก็ผสม ผสม ผสมกัน เรียบร้อย แล้วก็เฮาพิมพ์ เวลาเฮาเฮ็ด เฮาเอาพิมพ์จุ่ม จุ่มน้ำเนาะ นี่ ได้แล้ว เอาไปฝากผู้ละถุง ผู้ละถุง เอาใส่ถุงใหญ่ๆ เลยเนาะพี่น้อง มันสิเปลืองถุง งา มื้อนี้ งวดนี้มีงาดำนำเด้อพี่น้อง งาดำ ใส่งาดำแล้วก็งาขาวให้มันหอม ฮ้อนฮ้อน ฝนบ่ตก บ่ได้ไปเก็บเห็ดนำเขา บ้านเพิ่นนะ ไปเก็บเห็ดสะออน สะออน สะออนเห็ด มาส่งกำลังใจให้พี่น้อง ให้พี่น้องเฮ็ดยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดใจเย็นๆ เฮ็ดแบบสบายๆ เฮ็ดแบบมีความสุขพี่น้อง อย่าซีเรียส เพราะว่าคันซีเรียส คันซีเรียส เฮาสิได้หยัง เฮาได้แต่ซีเรียสพี่น้อง อันนี้มันไหม้ เห็นบ่พี่น้อง ลูกชายข้อยก็มักมักนี่ เดี๋ยวก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวไปถามลูกชายพร้อม ข้อยกินไปแล้วสองสามอัน กินหลายบ่ได้ กินหลายมันสิเบิด มันสิบ่ได้ไปฝากหมู่ <laughs> นี่ สวยบ่ บ่สวยแต่รับประกันความแซ่บ <laughs> พี่น้อง เบิ่งสีผิวข่อยสุดยอดเลย ป๊าด แดดนี่ขนาดบ่ได้ไปตาก บ่ได้ไปทะเลเด้อพี่น้อง เบิ่งสีผิว ความแล่คงทน <laughs> สวยหลาย สวยหลาย ภูมิใจสีผิว สีปกติ ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ก็เลยได้หน่อยถุง สาม สี่ กินแล้วบ่หยุดจักเทื่อได้กินอันนี้ ทางไทยสำบายเนาะพี่น้องเนาะ ทางไทยนี่หมู่เจ้านี่ซื้อกินเอา บ่ต้องเฮ็ดยาก อยู่นี่เมืองนอกต้องเฮ็ดกินเองหมด อยากหยังต้องทำกินเองพี่น้อง บ้านเฮาไปเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ ไปเที่ยวแต่ลงตลาดแม่นบ่ โอ้ย ออนซอน ซื้อกินเองหมด ไม่ใช่ทำกินหมดอะ ซื้อกินเอง มาเด้อสุผู้สุคน มากินนำกันเด้อ มากินขนมนำยายกลมเด้อค่ะเด้อ ย่าก็มักมักเด้หญ้าฝรั่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดไปฝากเพิ่น สิไปยามอยู่ ไปยามสิไปฝากเพิ่นอยู่ นั่น ได้แล้ว สุดท้ายแล้ว ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ถุงพี่น้อง ได้สี่ถุง ได้สี่ถุง เดี๋ยวส่งอันนี้ไปให้คู่ใจก่อน นี่ เทิงเฮ็ดคลิปเจ้าของ <laughs> เทิงเฮ็ดคลิปเจ้าของ เทิงเบิ่งไลฟ์สดพี่น้อง <laughs> ได้ห้าถุง อันนี้ถุงน้อยไปถ่าเจ้าของ ถุงใหญ่ไปฝากพี่น้อง ไปฝากหมู่ฝากพวก นี่ เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขนมดอกจอก สูตรไปหาเบิ่งเอาเองเด้อผู้ใดอยาก <laughs> แต่รับประกันความแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บสะใจเลย โอเคเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังมาทักทาย <laughs> มาห่อขนมดอกจอกให้เบิ่ง แล้วก็มาทักทายพี่น้อง มาสวัสดีพี่น้อง แล้วก็มาขอบคุณพี่น้อง กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดเป็นกำลังใจ ในบางครั้งคลิปอาจสิมันบ่มีเนื้อหาปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กำลังใจจากพี่น้องเลย เข้ามาเบิ่งกันแม่นบ่ คิดว่ามีแต่ซุมเฮามาเบิ่งเฮากัน มาเบิ่งเฮา เฮาเอง แต่ว่าก็ดี เพราะว่าหยัง ซุมเฮาเข้าใจกันแม่นบ่พี่น้อง เข้าใจกัน กินยาให้กัน คือว่าเฮาบ่กล้ากดข้ามอะ เพราะว่าหยัง หัวอกเดียวกันน่ะพี่น้อง นี่ล่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC อยู่ข้างนอก บ่แม่น FC เนาะพี่น้องดีกว่า เพราะว่ามันบ่ได้ว่าดังเพราะเป็น FC แม่นบ่พี่น้อง ที่ว่าเพิ่นมักเฮาอีหลี เพิ่นยังเข้ามาเบิ่ง แม่นเวลา 2-3 นาทีเพิ่นเข้ามาเบิ่ง ก็ถือว่าดีเด้อพี่น้อง ว่าเฮาก็เป็นคนธรรมดา เฮาบ่แม่นดาหลอกดาราหยังแม่นบ่ เฮา <laughs> บ่แม่นคนผู้งาม ผู้ดีอยู่เนาะ <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง เว้าหลายมันก็สิยาวเนาะ คลิปก็สิยาว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละเด้อ บัดนี้ จุ๊บจุ๊บทุกคน